สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะในส่วนของเกมMega Monster เนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะ ก็แปลมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ Pokemon ตัวหนึ่งนะที่มีชื่อว่าเมตามอนนะครับหรือ ditto นั่นเองนะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงมี เมตามอนเยอะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น rank S S บวก A อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีหลายสีอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไขข้อสงสัยให้ดูแล้วกัน แล้วก็คุณประโยชน์ของตัวเมตามอนนะครับมันใช้ทำอะไรนะฮะมันเอาไว้ใช้ต่อสู้หรือไว้ทำอย่างอื่นนะครับผมก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะโอเคในส่วนของเมตามอนเนี่ย คือสังเกตไหมมันจะขึ้น ตรงชื่อมันนะครับตรง rank อ่ะมันเขียนว่า material นะครับ จริงๆเมตามอนเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเอามาใช้ต่อสู้กันเนาะ มันมีร่างเดียวแล้วมันก็ skill ของมันก็ไม่มีอะไรครับ มันมี skill ส่วนใหญ่จะเป็นReform Cell ก็คือ เปลี่ยนร่างเป็นตัวอื่นอะไรประมาณนี้นะ หลักๆแล้วนะครับ หน้าที่ของเมตามอนในเกมนี้ครับ คือ ทำหน้าที่เป็นดาวนะครับ ไว้อัพดาวนะ ถามว่าอัพยังไงใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราจะทำการอัพดาว1ตัวใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน สมมติผมจะอัพดาวไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวตุ่นอะไรพวกนี้นะ เราก็กดไปที่ดาวเนาะแล้วก็กดเลือกนะครับ ตัวมันเองเห็นไหมฮะ เราก็กดไปนะ แล้วกดตกลงนะครับผม มันก็จะใช้ enchant มันก็จะอัพดาวต่อไป นี่ครับ จาก 2 เป็น 3 ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ทำให้ ค่า stat ของ Pokemon ตัวที่เราอัพดาวมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ เมตามอนครับ อัพยังไงครับ ก็ในส่วนของเมตามอนเนี่ย มันมีหน้าที่ที่ เอาไว้ใช้อัพดาวนะครับ แทนตัวไหนก็ได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ครับ อันดับแรกเลยเราต้องเช็คก่อนนะครับว่า Pokemon ที่เรามีอยู่นะ เรามีเมตามอนนะครับ กี่ร่างนะครับร่างอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำก่อนแล้วกันอธิบายก่อนนะครับ ในส่วนของเมตามอนเนี่ยมันจะมีทุกร่างเลยนะ มันจะมี S บวกนะครับ มี S มี A มี B นะครับ มันมีทุกระดับเลยนะ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปใช้ตีบวกนะครับ ตามระดับเลเวลนะ สมมุติเราจะทำการนะครับ ตีบวก Pokemon นะครับ ตีบวกดาวนะ พูดถึงดาวนะ ตีบวกดาวเนี่ย ให้ได้ Pokemon rank S นะครับผม S บวกนะ เราต้องหาเมตามอนที่เป็น S บวกนะครับ ถ้าเราจะไปตีกับตัว S เราก็ต้องใช้ S นะครับ ตีกับ A เราก็ต้องใช้ A นะ ถ้าเกิดเราจะอัพดาวกับ A กับ B เราก็ต้องหาเมตามอน B นะครับผม ในส่วนนี้ผมจะลองนะครับทำการอัพให้ดูนะ สมมติผมจะทำการ อัพดาวนะครับ ตัว Fire นะ ก็เราจะต้องมีเมตามอนนะครับ rank S นะครับผม ซึ่งผมมีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วกดเข้าไปที่ดาวนะ นี่ครับ แล้วกดไปที่บวก ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีFlyer 1ตัวนะ เป็นตัวแทน แล้วก็จ่ายเงินนะครับ ราคา 200,000 นะครับ ถึงจะทำการอัพดาวได้นะ แต่คราวนี้ครับ นี่ครับ เรามี Pokemon นะครับ เป็นmaterial นะครับ ก็คือ ตัวเมตามอนนั่นเองนะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะ เราก็กดเลือกได้เลยนะครับ นี่ครับ เมตามอนก็คือ Fire Fire ก็คือเมตามอนนะครับ มันคือตัวแทนซึ่งกันและกันนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็กด เปิดเข้าไปนี่ครับ มันก็จะเป็นFlyer นะครับ4ดาวนั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูกันนะครับ เรามาดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ สมมติผมจะอัพปิกาจูใช่ไหม เราก็ต้องหา ตัวแทนปิกาจูมาครับ แต่กดเข้ามาปุ๊บ อ้าว มันต้องใช้พิชูใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงไม่มีเมตามอนนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะอัพ Pokemon rank A เนี่ยคุณจะต้องมีเมตามอน rank A นะครับ มันถึงจะสามารถเลือกใช้งานได้นั่นเองนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้าที่นะครับของตัวเมตามอนนะทำไมถึงมี Pokemon อย่างเมตามอนหลายตัวเหลือเกิน แล้วก็มี หลาย rank ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้ครับ หลักๆ แล้วอย่างที่บอกแหละก็คือเมตามอนมันไม่ได้นิยมไปสู้เนาะ มันเป็น material นะครับ ก็คือเอาไปใช้อัพดาวนั่นเองนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ